ขอถวายความเคารพ เจ้าคณะพระสังฆการธิการทุกรูปนะครับและขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนนะ ก็วันนี้ ก็จะ อาตมาภาพก็อยู่ในเขตของอำเภอบึงนารางนะก็จะขอ อธิบายในส่วนของพลังบวรในส่วนของวัดมั่นคงนะวัดมั่นคงเท่าที่ เราได้คุยกันแล้วในเบื้องต้นของวันนี้ ในส่วนของทางพระนะก็จะมีในส่วนของ การปฏิบัติตนของพระก็คือการปฏิบัติกิจวัตรสิบอย่างของพระก็ยกตัวอย่างเช่น กวาดวิหารลานเจดีย์หรือว่าบิณฑบาตอันนี้มันเป็นส่วนของการที่ทำให้พระแข็งแรงได้แล้วก็ในส่วนของ เอ่อเป็นแล้วก็ในเป็นตัวอย่างอัธยาศัยดีเป็นที่พึ่งนะ ก็ยกตัวอย่างของในส่วนของพระนะในดวงของพระแล้วก็เป็นผู้นำพา พระสามัคคีวินัยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ประชาชนศรัทธาก็ยกตัวอย่างเช่น บางวัดเนี่ยในเขตบึงนารางอย่างเงี้ยอย่างที่บอกไปก็คือว่า เราสร้างวิหาร ใช้เวลา สร้างแค่เดือนเศษก็เพราะว่าพลังบวรนะพลังบวรก็คือมีญาติโยมทั้งหมดมาช่วยกันทำช่วยกันสร้างแล้วก็ช่วยกัน บริจาคปัจจัยในการสร้างเพราะฉะนั้น การใช้กำลังทรัพย์ สองแสนระยะเวลาแค่เดือนเศษในการก่อสร้างนะ มีบ้านสามสิบหลังคาเรือนนี่ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่นะก็ ต้องใช้พลังศรัทธาแล้วก็พลังบวรมาเข้าช่วยในการทำ ในส่วนของการก่อสร้างนะในส่วนของการก่อสร้างต่างๆแล้วก็ในส่วนของพระก็มีในส่วนของการ มีทีมสื่อสารสิ่งดีๆของวัดก็คือว่า ทำในส่วนของเป็นวิดีโอภาพวิดีโอนำส่วนดีๆของวัด ในเขตต่างๆอันนี้พูดในภาพรวมของทุกอำเภอดีกว่าเนาะ เราพูดในส่วนของทุกๆอำเภอในส่วนของ ทุกอำเภอในส่วนของพระก็จะมี จะถ่ายทอดแล้วก็ขับเคลื่อนในส่วนของการให้วัดทุกวัด มามีการอบรมการทำสื่อนะการการจัดทำสื่อ วิดีโอต่างๆซึ่งขณะนี้ก็มี การจัดอบรมไปแล้วหนึ่งรุ่นนะหนึ่งรุ่นที่อนามัยก็ ท่านคุณหมอสุเดชก็ได้นำทีมงานมาจัดอบรมให้พระ บางรู้สึกจะสี่อำเภอสี่อำเภอนะมีตะพานหินอำเภอเมือง อำเภอดงเจริญแล้วก็บึงนารางนะเท่าที่ทราบเอาวชิระด้วยใช่ไหม เอาวชิระด้วย ก็ในในส่วนของการทำสื่อนะการทำสื่อเผยแพร่ในส่วนของสิ่งดีๆของแต่ละวัดในเขตจังหวัดพิจิตรเพราะฉะนั้น จังหวัดพิจิตรเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดนำร่องหรือว่าเป็นจังหวัดนำเลยก็ได้เพราะหลายๆสถานที่เราก็ต้องการมาดูงาน นะอาตมาภาพเองก็ มาในนามก็คือว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดนะพระครูพิสารสาธุกิจท่านก็อยู่ในเขต บึงนารางท่านก็ มีความตั้งใจและก็สนองนโยบายงานของพระเดชพระคุณเจ้าคณะท่านเจ้าคณะจังหวัดนะ ในส่วนของโครงการต่างๆมาโดยต่อเนื่องเพราะงั้น การขับเคลื่อนพลังบวรเนี่ยมันต้องอาศัยความต่อเนื่องแล้วก็เป็น กิจกรรมอย่างจัดกิจกรรมอยู่เรื่อยๆต้องมีการขับเคลื่อนอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าจัดแล้วแบบเหมือนไฟไหม้ฟางมันก็จะไม่มีความต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการกระตุ้นเนี่ยมันก็จะลำบากนิดนึง ก็ในส่วนของ ศูนย์การเรียนรู้ธรรม แบบสี่มิติ นะแล้วก็ มีการรักษาพัฒนาพระให้เป็นแบบอย่างนะแล้วก็ ค้นหาส่งเสริมพระที่มีใจนะเราก็สร้างทีมใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะ สร้างทีมขึ้นมาเรื่อยๆในการเข้าร่วม ในการทำพลังบวรนะแล้วก็รวมกลุ่มเครือข่ายพลังบวรร่วมกันพัฒนา แล้วก็อนุรักษ์ศีลวัฒนธรรมแล้วก็ในส่วนของสมุนไพร ต่างๆอันนี้ก็มีในส่วนของ โยมเข้ามาร่วมด้วย เป็น ในส่วนของโรงเรียนโรงทานแล้วก็โรงพยาบาลก็คือ ในส่วนของสามรอ <laughs> เหนื่อยเหนื่อย อ่าในเป็นส่วนของสามรอก็คือโรงเรียนโรงทานแล้วก็โรงพยาบาลนะก็คือว่าเป็นโรงเรียนในที่นี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังก็คือว่า อ่าเป็นสำนักเรียนนะก็คืออย่างเช่นบึงนารางก็เป็นในส่วนของที่วัดโพไซงามนะก็เปิดเป็นสำนักเรียนนักธรรมซึ่งกำลังจะมีการสอบในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี้แล้วก็ส่วนในโรงทานให้การช่วยเหลือในเรื่องช่วงโควิดที่ผ่านมาต่างๆเราก็มีโรงทาน ในส่วนของวัดก็จัดทำเป็นโรงทานช่วยเหลือ ญาติโยมและก็ประชาชนด้วยไป รวมถึงโรงพยาบาลนี้เราก็มีในส่วนของพระคิลานุปถากเนาะก็มีการเรียนรู้เบื้องต้นการวัด วัดไข้วัดความดันตรวจเบาหวาน ต่างๆในพื้นฐานแล้วก็มีการตรวจอบรม แล้วก็มีการอบรมแล้วก็ดึงพระเข้ามาเพิ่มแล้วก็ดึงญาติโยมเข้ามาร่วมอบรมแล้วก็สัมมนาต่างๆแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันแล้วก็ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องนะอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น ในส่วนของวัดมั่นคงเนี่ย ในส่วนของประชาชนเนี่ยก็จะมีการในการร่วมกันปฏิบัติธรรมถือศีลทำกิจกรรมในวัดเพราะฉะนั้น วัดมั่นคงเนี่ยยังน้อยๆเพราะฉะนั้นพระคุณเจ้าทุกวัดเนี่ยต้องอาศัยกำลังของพระคุณเจ้าในทุกๆวัดในการขับเคลื่อน เพราะว่าในส่วนของกิจกรรมวันสำคัญต่างๆเนี่ยขอแนะนำนะฮะทุกวัดก็คือให้จัดดำเนินไป ถึงวันสำคัญเวียนเทียนแล้วก็จัดให้มีการเวียนเทียนนะมีวันสำคัญมีกิจกรรมต่างๆจัดกิจกรรมวันปฏิบัติธรรมพอถึง มีงานอะไรเนี่ยให้จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทุกปีเพราะฉะนั้น ญาติโยมบางท่านก็จะคิดว่าเอ๊ะปีนี้เราอยากจะเวียนเทียนวัดเราจัดหรือเปล่าเนี่ยถ้าเราจัดเป็นประจำทุกวันอย่างน้อยๆเนี่ยคนอย่างน้อยๆเนี่ยมันจะมากขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโดยโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นก็วัดก็ต้องเป็นสถานที่ในการ จะมีความร่มรื่นอีกอย่างหนึ่งนะ ในส่วนของสิ่งแวดล้อมความสะอาดปลอดภัยร่มรื่นคิดว่าทุกวัดตอนนี้ก็คือ มีความสะอาดแล้วก็มีความปลอดภัยแล้วก็มีความร่มรื่นทุกวัดนะเพราะว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างของในเขตของบึงนารางเนี่ยอย่างเช่นวัด อาตมาภาพเองก็อย่างต้นไม้ต้นตัวแขนเนี่ยโยมไปนับกันโยมนับไม่ถ้วนหรอกเพราะว่ามันจะมีความร่มรื่นแล้วก็อากาศคือคือว่าโยมเข้าไปเนี่ยเป็นเหมือนกับว่า รู้สึกอบอุ่นปลอดภัยแล้วก็คลายทุกข์ได้ก็คือเป็นที่พึ่งของทางกายและก็ทางใจด้วยแล้วก็มีทุกข์ต่างๆแล้วก็เหมือนกับไประบายทุกข์อะไรต่างๆแล้วก็ให้คำแนะนำในการปฏิบัติการดำเนินชีวิตโดยนำหลักธรรม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกอบด้วยอ่านี่ก็ยกตัวอย่างในส่วนของวัดมั่นคงโดยประมาณนี้จ้ะ
มีความเห็นเพิ่มเติมไหมฮะทางสายพระอาจารย์ฮะ